ซิกเว เบรกเก เป็นใคร ทำไม CP เลือกมาคุม True ซิกเว เบรกเก ชื่อนี้อาจไม่คุ้นหูสำหรับบางคน แต่ในวงการโทรคมนาคมระดับโลก เขาคือบุคคลสำคัญที่มีบทบาทในการขับเคลื่อนธุรกิจมาแล้วหลายประเทศ ล่าสุด เขาก้าวขึ้นมารับตำแหน่ง Group CEO ของกลุ่ม True พร้อมภารกิจยกระดับธุรกิจโทรคมนาคม และดิจิทัลในประเทศไทยสู่เวทีโลก ภายใต้การบังคับบัญชาโดยตรงกับศุภชัย เจียรวนนท์ ประธานคณะผู้บริหารเครือเจริญโภคภัณฑ์ ซิกเว เบรกเก เกิดเมื่อวันที่ 15 ธันวาคม พุทธศักราช 2502 เป็นนักธุรกิจชาวนอร์เวย์ที่มีประสบการณ์โชกโชนในวงการโทรคมนาคม เขาเคยดำรงตำแหน่งประธานและ CEO ของกลุ่มเทเลนอร์ บริษัทโทรคมนาคมยักษ์ใหญ่ที่ดำเนินธุรกิจใน 13 ประเทศทั่วภูมิภาคนอร์ดิก ยุโรป และเอเชีย และมีบทบาทสำคัญในการขยายธุรกิจสู่ตลาดใหม่ๆ อย่างต่อเนื่อง ก่อนเข้าสู่วงการโทรคมนาคม ซิกเวเคยมีเส้นทางชีวิตในแวดวงการเมืองมาก่อน เขาเริ่มต้นจากการเป็นเลขาธิการสหพันธ์เยาวชนแรงงานนอร์เวย์ ต่อด้วยตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมนอร์เวย์ ความรู้ความสามารถด้านการบริหารรัฐกิจของเขา ได้รับการต่อยอดด้วยการศึกษาระดับปริญญาโทจากสำนักวิชารัฐศาสตร์จอห์น เอฟ. เคนเนดี มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด สถาบันชั้นนำของโลก สำหรับคนไทยแล้ว ซิกเวไม่ได้เป็นคนแปลกหน้าแต่อย่างใด เขาเคยดำรงตำแหน่งผู้บริหารระดับสูงของดีแทคมาก่อน โดยเป็น CEO ร่วมในปี 2545 และขึ้นเป็น CEO เต็มตัวในปี 2548 ถึง 2551 แถมยังกลับมานั่งเก้าอี้ CEO ชั่วคราวอีกครั้งในปี 2557 ถึง 2558 ทำให้เขามีความเข้าใจตลาดไทยเป็นอย่างดี สไตล์การบริหารของซิกเวโดดเด่นด้วยความเป็นกันเอง เขาชอบลงพื้นที่พบปะพูดคุยกับพนักงาน ลูกค้า และผู้เกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิด ซึ่งสะท้อนถึงการให้ความสำคัญกับทุกภาคส่วนในธุรกิจ อีกทั้งเขาเคยปรากฏตัวในโฆษณาดีแทคด้วยตัวเอง แสดงให้เห็นถึงความมั่นใจ และความเป็นผู้นำที่พร้อม เดินหน้าเคียงข้างทีมงาน การเข้ามารับตำแหน่ง Group CEO ของกลุ่ม True ในครั้งนี้ ถือเป็นก้าวสำคัญที่หลายฝ่ายจับตามอง ด้วยประสบการณ์กว่า 25 ปี และความคุ้นเคยกับตลาดไทย ทำให้หลายคนเชื่อว่าซิกเว เบรกเก จะนำพากลุ่ม True ผ่านพ้นความท้าทาย และพาองค์กรก้าวสู่ความสำเร็จในยุคดิจิทัลได้อย่างแข็งแกร่ง